มื้อนี้มาเสนอ ผลไม้ไทยนะคะเด้อผลไม้ไทย ลองกอง ลองกองมีรสหวาน ออกเปรี้ยวนิดๆ นิดเดียว แซ่บรสอร่อยค่ะ เป็นผลไม้ที่ที่อร่อยค่ะ <coughs> ผลไม้ที่อร่อยมากค่ะ จะมากินให้เบิ่งคือเก่านั่นล่ะ มีแต่ลูกใหญ่ๆพี่น้อง มีแต่ลูกสวยๆ หวาน หวานเปรี้ยวนิดๆ อร่อยค่ะ อร่อยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มากินลองกองด้วยกันค่ะ มากินลองกองด้วยกัน <laughs> ลองกอง ในแต่ละวันของพวกเฮาเนาะร่างกายของพวกเฮาก็ต้องได้ รับสารอาหารจากเอ่อผลไม้เนาะค่ะเนาะบ่หลายๆชนิดมื้อนี้สาวอ่อนบ้านนาก็มีอ่าลองกองค่ะลองกอง มีประโยชน์ทางโภชนาการนะคะ จะมีรสหวาน อมเปรี้ยวนิดนึง อร่อยนะคะ อร่อย อร่อยแซ่บค่ะ <laughs> ตามฤดูกาลของเพิ่น ผลไม้ตามฤดูกาลช่วงนี้ก็จะมีลองกอง มีอ่าแก้วมังกร อะโวคาโด เงาะเป็นหลัก แต่มื้อนี้ได้ได้แต่ลองกองมาจ้ะ <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามา ให้กำลังใจทักทายทุกท่านเด้อค่ะเด้อ อืมทักทายทุกท่าน มากินลองกองนำกันเด้อค่ะเด้อ อร่อยค่ะ มีแต่ลูกใหญ่ๆ สมบูรณ์มากเลย แต่ละลูก แต่ละลูก เยี่ยมเลยค่ะ <laughs> มีแต่ลูกใหญ่ๆ เอาไหมคะเอาไหมคะ อืม แต่ลูกใหญ่ๆ มักกิน <laughs> มักกินโน่นกินนี่ <laughs> อร่อยค่ะ แซ่บหลาย <laughs> มื้อนี้มากินนั่น ลองกองนำกันจ้า มากินลองกองด้วยกันค่ะสวัสดีค่ะแม่น้ำเพชรมากินลองกองนำกันจ้า แม่น้ำเพชร <laughs> ลองกองมื้อนี้เสนอลองกอง หวานอมเปรี้ยวนิดนึง ก็แซ่บจ้า อืม น้ำเยอะด้วยนะคะ จ้าขอบคุณหลายๆจ้า อืม